ลัคนาราศีสิงห์มีดาวอาทิตย์ทรงพลังได้เวลาเจิดจรัสโด่งดังยิ่งใหญ่ด้วยช่ำๆแล้วจะดังจากช่องทางไหนเรามาดูแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงมีคำตอบให้แน่นอน สวัสดีครับทุกท่านและยินดีด้วยกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเพราะอาจารย์ได้ทำคลิปรายเดือนไปแล้ว อี พี นี้มาเจาะลึกถึงดาวประจำตัวเราครับนั่นก็คือดาวอาทิตย์นั่นเองนะครับตรงนี้ ต้องบอกเลยนะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ดาวอาทิตย์เราไปเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ต้องฟันโฉงเฉงเลยเหนื่อยลากเลือดกันใช่ไหมครับ และอยู่ในเรือนวินาศด้วยโอ้โหเรียกว่าไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองครับแต่ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้เป็นต้นไปครับอยู่ยาวหนึ่งเดือนเต็มๆถึงวันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้ครับดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวเรา ครองตำแหน่งเกษตราธิบดีในทางโหราศาสตร์ครับ เกษตราธิบดีแปลว่าหนักแน่นมั่นคงชื่อเสียงเกียรติยศเจิดจรัสโด่งดังเฮงปังร่ำรวยมีแสงวิ่งเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่ต้องไปหิวแสงนะครับตรงนี้ เห็นไหมเป็นอะไรที่ดีงามดีต่อใจเป็นตัวของตัวเองหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองพบความสำเร็จหนักแน่นมั่นคงหายป่วยหายเจ็บอ่าและแน่นอนเมื่อดาวเราโดดเด่นแบบเนี้ยเวลาเราไปทำอะไร ก็จะประสบความสำเร็จมีเงินถุงเงินถังเงินก้อนเรียกว่ารวยช่ำๆก็ว่าได้ เหมือนเรียกว่า เราโด่งดังอ่ะเวลาดังก็จะเป็นยังไงครับก็จะมีงานอีเวนต์เข้ามาจะมีสปอนเซอร์เข้ามาหรือมีลูกค้าเข้ามาไงเห็นไหมเลยต้องบอกว่าเออช่วงเนี้ยชาวสิงห์นะหลังสิบเจ็ดสิงหาไปแล้วมีโอกาสมีมุมที่จะสำเร็จโด่งดังชื่อเสียงเกียรติยศมาทำอะไรได้ดิบได้ดีหมดนะครับตรงนี้แต่ที่ถ่ายที่เป็นดาวจรนะใช่ว่าทุกคนจะได้ดีในลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะได้หนึ่งล้านเหมือนกันหมดจะดังเท่ากันหมดอะไรอย่างเงี้ยมี เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่มมาเป็นแสนเท่ากันหมดไม่ใช่นะครับ จะมีบางท่านเนี่ยดังมาก ชื่อเสียงมากรวยมากบางท่านก็จะดังน้อย ดีน้อย อ่าชื่อเสียงน้อยรวยน้อยนะครับแล้วก็ บางคนโอ้โหดังง่ายๆเลยอยู่ดีก็ ปั๊บปั๊บอยู่เฉยๆเขาก็รักเขาก็ปั้นเราดังแต่บางคนนี่ต้องไปออกแรงขวนขวายเพียรพยายามเยอะถึงจะดังในช่วงนี้เห็นไหมขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหมครับ ขึ้นอยู่กับดาวอาทิตย์ตอนเกิดอ่าแล้วก็ขึ้นอยู่กับวันที่เกิดอาทิตย์จันทร์อังคารพุธแล้วก็ขึ้นอยู่กับดาวตั้งรับทำมุมตอนเกิดเนี่ยที่อาจารย์จะบอกได้แน่คือดาวอาทิตย์ตอนเกิดนี่แหละนะจะบ่งบอกได้เลยว่าจะจะดังมากดังน้อยรวยมากรวยน้อยได้ง่ายได้ยากเนี่ย บอกได้ครบเลยนะครับแต่แน่นอนครับการที่จะบอกได้ต้องมีดาวพื้นดวงต้องไปผูกดวงมาก่อนนั่นเองใครรู้รอฟังใครยังไม่รู้ไม่ต้องตกใจนะครับ เราเจอกันก็เจอกันในโลกออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ตเพราะนั้นท่านต้องเคยเข้าเว็บไซต์ Google ครับ คุณก็ไปเข้าเว็บเลยนะครับแล้วก็ search คำว่าผูกดวงลัคนาลอลิงครับเห็นไหมแต่ละเว็บก็จะให้เราใส่วันเกิดเดือนเกิดปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับไปใส่ให้ครบเลยห้าข้อนี้นะก็จะได้รูปดวงแบบนี้มาก็ไปเช็คก่อนเลย ลัคนาสิงห์ไหมอ่าถ้าสิงห์ฟังต่อเลยถ้าไม่ใช่ผูกดวงแล้วไปอยู่พฤษภไปอยู่กรกฎไปอยู่พิจิกธนูไปฟังลัคนานั้นๆครับท่านจะแม่นกว่าราศีแน่นอนนะครับ แล้วก็ไปดูดาวอาทิตย์เลขหนึ่ง ในวงในเนี่ยยังดวงตัวอย่างเนี่ยบอกว่าอยู่ราศีมีนตอนเกิดอย่างเงี้ยนั่นแหละจะเป็นความหมายเจาะลึกของเราแบบแม่นๆละเอียดละเอียดแบบแท้จริงเลยนะครับอ่ะได้เรื่องแล้วนะครับไปเริ่มกันเลยครับ ดาวอาทิตย์ตอนเกิดอยู่ราศีเมษครับ อ๋อโอ้โหเรียกว่าดีงามเลยนะเพราะดาวอาทิตย์อยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดสุดยิ่งใหญ่เจิดจรัสมีแสงมีพลังมากทรงฤทธานุภาพพลัง เยอะแยะมากมายนะและตอนนี้ดาวอาทิตย์ก็จรมาทับตัวเราอีกโอ้โหช่วงนี้ชื่อเสียงโด่งดังเงินงานเข้ากันคึกคักเลยนะครับ ร่ำรวยได้อย่างแน่นอนดาวไปอยู่ในภพสุภะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ มาสนับสนุนส่งเสริม ในสิ่งที่เราทำอยู่ก็ได้หรือเราไปเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับ และดวงเนี้ยเวลาจะได้เนี่ยได้มากได้เยอะเรียกว่าดีสุดๆเลยก็ได้เนี่ยเปิดหัวมาก็คือดีสุดๆเจิดจรัสโด่งดังยิ่งใหญ่แบบสุดๆอารมณ์เหมือน ได้เหรียญทองเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะเช่นเหรียญทองโอลิมปิกนี่คือที่สุดแล้วเนี่ยคือมหาอุดแต่ถ้าเป็นเหรียญทองเอเชียนเกมเหรียญทองซีเกมเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเล็กๆลงมาแต่เราเนี่ยระดับโอลิมปิกเนี่ยนะระดับประเทศระดับมหภาคอะระดับ international worldwide ได้เลยเพราะนั้นช่วงเวลานี้อยากให้ชาว สิงห์ที่มีดาวอาทิตย์อยู่ราศีเมษตั้งแต่เกิดลงมือทำนะครับจะประสบความสำเร็จอย่างใหญ่โตจะรวยมากๆนั่นเองนะครับตรงนี้ และแน่นอนครับอาจารย์มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน คนแล้วครับใครมีสินค้าดีจะเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรเมื่อลงโฆษณาตรงนี้ได้เลยนะครับเรียกว่าราคามิตรภาพจะยอดขายคุณจะพุ่งกระฉูดจะร่ำรวยโด่งดังเหมือนดาวอาทิตย์ตอนเกิดอยู่ราศีเมษเลยนะสนใจก็ add ไลน์ at sign เกตเทวะหกห้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาครับดาวอาทิตย์อยู่ราศีพฤษภตั้งแต่เกิดครับอ้าวอันนี้อยู่ในเรือน การงานกัมมะครับแสดงว่าที่เราจะโด่งดังสำเร็จร่ำรวยเราต้องไปลุยในงานต้องไปบ้างานต้องไปขยายงานอะไรอย่างนี้ก็ว่าได้เพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสตอนนี้ก็จรมาทับดาวอาทิตย์ในพื้นดวงเกิดเราและดาวอาทิตย์ก็จรมาเป็นเกษตรมั่นคงโอ้โหช่วงนี้รับทรัพย์รับโชครับเงินรับทองรับงานงานใหญ่งานเยอะมาง่ายมาดีโอ้โห สุดๆครับบอกเลยเนี่ยใครมีดาวอาทิตย์อยู่ราศีพฤษภก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับลุยทำงานได้เลยครับ ต่อมาดาวอาทิตย์สถิตราศีมิถุนตั้งแต่เกิดครับ อันนี้ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาโอ้โหดาวตัวเองเป็นราชาโชคเหมือนเราเป็นพระราชาเป็นคิงอ่ะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ตอนเกิดก็อยู่ในเรือนลาภะมาง่าย ทำน้อยได้มากดิวกับผู้ชายจะได้อะไรดีๆเยอะ โหบอกเลยช่วงนี้ คุณนี่แบบแทบไม่ต้องเหนื่อยเลย มีนู่นมีนี่มีนั่นอะไรดีๆประเคนวิ่งเข้ามาหรือช่วงนี้รวยมีโชคมีลาภเลขที่เกี่ยวกับเราออกเลขวันเกิดเลขอายุอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ได้หมดเลยโอ้แล้วจะดีแบบเบิ้ลๆด้วยนะเพราะราศีมิถุนมันคือสองไงชายกับหญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้จะมีอะไรดีๆมาให้เราทำสองอย่างทำเลยครับจะประสบความสำเร็จนะ เป็นไงเป็นไงใครมีดาวอาทิตย์อยู่ราศีมิถุนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะโอ้ยดีงามมากและฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตรงนี้อย่าลืมนะครับดาวอาทิตย์ ตอนเกิดสถิตราศีกรกฎครับโอ้อันนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อย นะเพราะเดิมเป็นมหาจักรไงมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ก็จะได้ต้องฟันโฉงเฉงอ่ะแล้วไปอยู่ในเรือนวินาศอีกอ่ะโอ้โหตัวนี้ไปทำเกี่ยวกับการต่างประเทศเบื้องหลังแก้ปัญหาเดินทางไม่หยุดอ่าหรือประชุมออนไลน์ไม่หยุด นะ แบบเนี้ยแล้วต้องโลดโผนต้องฝ่าฟันเห็นไหมแต่ละคน เมื่อกี้เห็นแล้วนะดาวที่ตอนเกิดอยู่ราศีมิถุนโอ้โหได้โคตรง่ายเลยแต่อันเนี้ยได้โคตรยากครับลากเลือด ต้องทำไหมต้องทำเพราะจรมาอยู่ในมุมที่ดีมากนะครับทำเลยลุยเลยนะก็จะประสบความสำเร็จแต่ก็ได้สำเร็จเยอะด้วยนะเพราะว่าฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ไงจะได้ก้อนใหญ่ได้เงินทองได้โปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่ได้มีอะไรใหญ่ๆเข้ามาแหละแต่การได้แล้วเนาะขั้นตอน process เหนื่อยหน่อยครับนะต้องทำครับลุยเลยเป็นกำลังใจให้นะกัน ต่อมาดาวที่สถิตราศีสิงห์ตั้งแต่เกิดครับอ้าวเดิมก็เป็นเกษตรศาสตร์จอเป็นเกษตรอันนี้ไม่มีอะไรมากเลยเดิมดีอยู่แล้วช่วงนี้จะมีไอเดียบรรเจิดคิดอ่านการใดมีมุมแห่งความสำเร็จชื่อเสียงจะกลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งนะครับมีคนเข้ามาติดต่อจะได้งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ได้สิ่งอะไรดีๆเกิดขึ้นหรือจะได้เดินทาง ช่วงนี้อาทิตย์ทับอาทิตย์ร้อนแน่นอนไม่ได้อยู่กับที่ร้อนก็ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดไปได้เลยครับนะช่วงนี้จะหายป่วยหายเจ็บสตรองมากดีมากลุยทำไปเลยอ่ายินดีด้วยนะครับตรงนี้ ต่อมาดาวอาทิตย์สถิตราศีกันครับเอออันนี้ก็ใช้ได้นะครับเพราะดาวประจำตัวเราไปลอยในเรือนการเงิน และไอ้ที่จะจรเข้ามาทับตัวเราสิบเจ็ดสิงหาเนี่ยมันต้องได้เงินต้องมีลู่ทางมีโอกาสหรือเราจะเมคมันนี่นะครับรวยเป็นพันล้านก็นาทีนี้เออแล้วดาวพุธนะดาวอาทิตย์การเงินเราตอนเกิดอะดาวตัวเองอยู่ในเรือนการเงินดาวพุธเนี่ยแปลว่าต้องพูดเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขาย ออนไลน์ ได้หมดเลยประสานงานติดต่อในหน้าคนกลางทำเลยครับ ช่วงนี้เงินงานมาเยอะมาแบบจุกๆรวยช่ำๆอย่างแน่นอนนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะได้เงินได้ทองกันเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นใครมีดาวอาทิตย์อยู่ราศีกันคอมเมนต์มาบอกกันได้ ครับ แล้วบอกเลยนะว่าจะทำอะไรนะต่อไปดาวอาทิตย์สถิตราศีตุลครับ อ่าอันนี้เริ่มเบาแล้วเพราะดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นนิจในทางโหราศาสตร์นิจก็สำเร็จแบบนิดๆเนี่ยคนอื่นเขาโด่งดังร่ำรวยได้เงินเป็นแสนมีผู้ติดตามเป็นแสนของเราเหรอผู้ติดตามทีละนิดทีละนิดครับหลักร้อยหลักพันเงินก็หลักพันหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม แต่ผมบอกให้เอาไหมถ้าอยากจะได้เป็นแสนทำยังไง ช่วงนี้ดาวมาดีใช่ไหมทำเป็นสามเท่าสี่เท่าห้าเท่าต้องขยันต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นหรือที่ผมเคยเจอมารู้ป่ะได้ดีได้เหมือนกันนะแต่ไม่ตรงสายไงเรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างเน้นพลิกแพลงแก้ปัญหาไปทำอะไรผ่านโลกออนไลน์อันนี้จะได้เยอะและที่สำคัญดาวอยู่ในเรือนสหัชชะใช่ไหมต้องเดินทางพบปะเจรจาติดต่อเข้าสังคม connection เยอะๆครับ จะช่วยหรือไปหาเพื่อนเพื่อนจะมีอะไรดีๆแนะนำเราก็ได้นะครับตรงนี้อ่ะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับดาวอาทิตย์สถิตราศีพิจิกตั้งแต่เกิดครับ อันนี้ไปลอยอยู่ในภพพันธุ อ่าพันธุโอ้โหบ้านเป็นดาวอังคารดิเจ้าของบ้านอังคารกับอาทิตย์ไม่ค่อยถูกกันเห็นไหมต้องเริ่มฝ่าฟันทรหดอดทนต้องขยันต้องทุ่มเทต้องมีอิทธิบาทสี่เยอะๆเลยนะฉันทะจิตตะวิริยะวิมังสาบวกกับอยู่ในเรือนพันธุคืออะไรจะได้ดิบได้ดีเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆครอบครัวคนในครอบครัวจะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ อ่าเนี่ยจะได้ดีอะไรจากเรื่องราวเหล่านี้หรือจะมีทรัพย์สมบัติเพิ่มมากขึ้นมีเงินมีทองเก็บเข้าบ้านมากยิ่งขึ้นได้หมดเลยนะครับโดดเด่นอ่าเพราะนั้น หรือถ้าใครทำอะไรเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วช่วงนี้จะดีมากบอกเลยคอนโดคอนโดอะไรอย่างนี้แจ๋วเลยนะอ่ะก็ไปทำตามนี้ได้นะครับ ต่อมาครับดาวอาทิตย์สถิตราศีธนูตั้งแต่เกิดครับ อันนี้มีตำแหน่งเทวีโชคครับแหมเห็นไหมอันนี้ก็จะเหนื่อยน้อยหน่อยทำน้อยได้มากมีนะเมตตามหานิยมดิวเจรจาอะไรติดต่อกับผู้หญิงสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงช่วงนี้ก็จะขายดิบขายดีมากเป็นพิเศษ อ่าแล้วไปอยู่ในภพปุตตะด้วยอ่าแสดงว่าเป็นคนเจ้าโปรเจกต์มีโปรเจกต์มีความคิดนี้เริ่มสร้างสรรค์สูงก็รีบลุยรีบทำได้เลยก็จะเป็นการดีนะครับอ่าหรือมีบริวารมีลูกน้องลูกน้องก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลเรากระจายงานแต่ต้องพูดดีๆนะสั่งดีๆแบบเขาเข้าใจไม่ใช่สั่งแบบสักแต่ว่าสั่งอ่ะอันนี้จะพังเพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นห้าแก่ลัคนาละวิภูมะทั้งโสลาปัญจแก่ลัคนา อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์เนี่ยอ่ามันก็จะหนักก็จะเหนื่อย ลูกน้องก็จะไม่ทำแต่ถ้าเจรจาดีๆพูดดีๆเขาเข้าใจกันเนี่ยได้นะครับแล้วดีไม่ดีนะลูกเอาเงินมาให้เราก็ได้อ่าเพราะอยู่ในภพปุตตะแปลว่าลูกแปลว่าบริวารเห็นไหมหรือเสี่ยงโชคแล้วถูกเออ ก็เลขวันเกิดเลขอายุเรานี่แหละนะครับจะออกซื้อกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยและเป็นผู้หญิงที่อ้วนๆท้วมๆหน่อยเพราะดาวอาทิตย์ตอนเกิดเราไปอยู่ในบ้านดาวพฤหัสพฤหัสไม่ได้ผอมนะครับต้องท้วมต้องมีเนื้อมีหนังนะหุ่นป้าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นป้าที่ดีนะครับได้หมดเลยมาดูแบบละเอียดเลย ต่อมาครับดาวอาทิตย์สถิตราศีมังกรตั้งแต่เกิดครับเอาแล้วเห็นไหม ดาวอาทิตย์ตอนเกิดอยู่ในเรือนอลิบ้านดาวเสาร์อีกต้องอึดถึกทนแก้ปัญหาบุกบ่าฝ่าฟันโอ้ดวงนี้นี่แสดงว่ากว่าจะเจิดจรัสจะมีชื่อเสียงนี่มันต้องฝ่าด่านอรหันต์เยอะ ก็ต้องไปทำนะเพราะดาวจรมาดีไม่เหมือนก่อนสิบเจ็ดสิงหาหรือ เดือนกรกฎาเนี่ยโอ้โหเดิมอยู่อลิจรไปเป็นวินาศนี่มันเละเทะนะมันทำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะเป็นใช่ไหมอ่ะคอมเมนต์มาบอกกันได้แต่ตอนเนี้ยจะได้ดีแล้วแต่คุณต้องเหนื่อยลากเลือดแก้ปัญหาบุกเบิกทำให้เขาดีขึ้นไปทำให้เขาสุขภาพดีไปทำให้เขาสดใสขึ้นไปทำให้เขาสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะไปเน้นแก้ปัญหาไปทำผ่านโลกออนไลน์เยอะๆนะครับจะดีกว่านะฝากไว้ นะเป็นกำลังใจให้ต่อมาดาวที่สถิตราศีกุมครับอันนี้ก็เป็นผู้ปลูกป่าป่าแล้วเห็นไหม แล้วไปอยู่ในเรือนปัตตานีโอ้โหแสดงว่าต้องไปดูแลคนอื่นห่วงคนอื่นมากกว่าห่วงตัวเอง นะแล้วก็ต้องไปดิวเจรจาติดต่อพบปะพูดคุยกับลูกค้าเยอะๆเพศตรงข้ามเยอะๆหุ้นส่วนเยอะๆ แฟนจะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเราเยอะๆโอ้โหไปทำอะไรแบบนี้ไปทำเลยไปลุยเลยไปเหนื่อยจะดีนะครับ แต่ถ้าได้ไม่เยอะก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าเป็นปักปูปะปะได้ครึ่งเดียวกับอยู่ในบ้านพระราหูก็ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่เห็นไหม แสดงแต่ที่มันถูกคืออะไรไปทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเดินทางบ่อยๆเพราะพระราหูเป็นดาวธาตุลมที่พูดมานี้มีเหตุผลนะเพราะฉะนั้นทำตามนี้เถอะเดี๋ยวจะได้ดีและทำเป็นสองเท่าสามเท่าด้วยก็จะได้เยอะนะครับตรงนี้ ต่อมาครับดาวอาทิตย์สถิตราศีมีนตั้งแต่เกิดครับอันนี้ก็ไปลอยอยู่ในเรือนมรณะ เห็นไหมมรณะก็แปลว่าอะไรโอ้ไม่ได้ไม่ได้มามากไม่ได้มาเยอะถ้าทำแบบพอดีพอดีชิวๆอ่ะนะครับ แต่ที่เคยเห็นแล้วเขาได้ดีกันนะก็คือเขาไปทำอะไรเกี่ยวกับการต่างประเทศ import export ดีลกับต่างชาติต่างภาษาอ่าอันนี้ได้เขาไปแก้ปัญหา บำบัดดูแลซ่อมซ่อมแซมฟื้นฟู renovate ทำผ่านโลกออนไลน์เยอะๆอะไรแบบเนี้ย ก็จะได้ดีได้เหมือนกันนะแต่ก็ต้องบอกแหละว่าเนี่ยจะเจอจรัสโด่งดังยิ่งใหญ่ร่ำรวยถ้าดาวที่อยู่ราศีมีนต้องยอมเหนื่อยยอมแลกยอมทำหนักกว่าคนอื่นครับถึงจะประสบความสำเร็จเท่าคนอื่นนั่นเองนะครับตรงนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์ดูให้ครบ ทุกเรือนภพแล้วถ้าเห็นว่าดีอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe เลยเพื่อจะได้ส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์เยอะๆคอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะว่าดาวอาทิตย์ตอนเกิดอยู่ราศีอะไรนะครับภพอะไรและถ้าใครบอกละเอียดนะเดี๋ยวจะเอามาดูดวงให้ฟรีหนึ่งข้อเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ แล้วกดแชร์เยอะๆได้เลยนะครับแล้วก็ใน TikTok ก็จะมีปักตะกร้าก็ ไปอุดหนุนได้เลยนะเพื่อเป็นกำลังใจและใน YouTube ก็จะมี Super Thanks ครับมีตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทครับเพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณมาได้เลย Super Thanks มาได้เลยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆและท้ายที่สุดครับ ใครอยากดูดวง หรือจะเอาอาจารย์เกตเทวาไปออกอีเวนต์ฟังต่อให้จบได้เลยครับจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรดูแบบไหนต้องทำอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ และก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิดสิบดวงดาวจรอีกสิบดวงอีกสิบสองทักษานะครับและอีก แปด ช่องวันเกิดนะครับมูลละเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็เลิกเกิดอีกครับมีทลิโทเลิกพัฒโนเลิกเทสาตีเลิกราชาเลิกเนี่ยอีกเก้าเลิกครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆสองเคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะอ่านี่นะครับเคสแรกท่านที่สองครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมในเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยอ่าเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงและไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เกตเทวาเปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทองมหายันโภคทรัพย์แบบ วี ไอ พี ครับ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราชสิบหกเศียรอุดมทรัพย์เลยนะครับนี่คือชื่อท่านเลยนะครับจะอุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองครับและนี่คือดวงมหายันโภคทรัพย์และที่อาจารย์ได้ทำตรงนี้ครับเนื่องจากช่วงนี้ครับดาวเสาร์ที่หมายถึงพญานาคเนี่ยเดินวิปริตครับถอยหลังพักองศา กว่าจะเดินหน้าเป็นปกติก็นู่นเลยครับสี่พฤศจิกายนครับโอ้โหเรียกว่าหลายเดือนครับถ้าเรามาร่วมบุญกันตรงนี้นะครับก็จะส่งผลให้เรายังเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้นั่นเองนะครับ และนี่ครับคือข้อดีครับของการ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราชอุดมทรัพย์สิบหกเศียรครับขอให้ท่านเป็นลูกรักขอให้เราเป็นลูกรักท่านให้ท่านประทานพรครับในเรื่องของโชคลาภก็ดีเงินทองก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดีครับให้เราได้ร่ำรวยหนุนดวงสร้างอำนาจสร้างบารมีค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานเติบโตสำเร็จมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้มียศถาบรรดาศักดิ์มากยิ่งขึ้นครับจะมีคนอุปถัมภ์เมตตามหานิยมหรือจะปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้มีชีวิตที่ราบรื่นไร้อุปสรรคครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหมดหนี้หมดสินมีกินมีใช้ตลอดไปเรียกว่าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าอยากเป็นสะพานบุญให้อาจารย์เกตเทวาทำบุญให้นะครับไม่ยากเลยครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ add ไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้านะครับหรือถ้ามีไลน์อยู่แล้วก็ทักมาเลยครับฝากดวงพ่อพญานาคอุดมทรัพย์ครับ และหลังจากนั้นก็บอกชื่อนามสกุลจริงแล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาได้เลยนะครับอาจารย์ก็จะเอาไปผูกดวงให้นะครับและอาจารย์ก็จะให้เลขบัญชีไปนะครับก็โอนบูชาดวงแผ่นทองเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยนะครับตรงนี้ถึงเวลาอาจารย์ก็จะไปทำบุญให้ทุกท่านนะครับก็รอรับบุญได้เลยนะครับขอให้ ท่านที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับประสบความสุขความสำเร็จความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ